ยมีท่านั้นด้วยเหรอ
เอาครับมาชมกันต่อครับ นี่คือการแข่งครับ แข่งเท่าไหร่นี่สามต่อสองครับโอ้ใหม่แล้วครับมาสามต่อสองครับ โอ้โห น้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับ มีน้องมังกรทองบุรีรัมย์มีพี่ไผ่สุดหล่อแล้วมีใครอีกคนหนึ่งวะ
เอ่อพี่ตะวันสุดหล่อ
พี่ตะวันสุดหล่อครับโอ้โห ยิงกระจุยกระจายไม่รู้ใครยิงใครดูกันเอานะครับ
เย้หนูได้หนึ่งคิว
น้องมังกรบอกว่า จัดไป
หนึ่งคิวใสๆ
หนึ่งคิวใสๆของจริงของจริงของจริงอ่ะ เอามาชมกันต่อครับ
ด้านทาง
ตอนนี้น้องมังกรทองและทีมนำมาได้หนึ่งต่อศูนย์นะครับ
หนึ่งต่อศูนย์ครับหนึ่งต่อศูนย์
ถ้าเล่นอย่างนี้เพราะว่าชนะเจ็ดศูนย์แน่นอนเพราะว่านะ
เหรอ เพราะพ่อพูดทุกไรแพ้ทุกที
ใช่ เออ ครับ มาชมกันต่อครับ ถ่ายสดๆให้ดูครับ ตั้งใจเล่นนะครับ นี่ถ่ายแบบสดๆนะครับถ่ายแบบ ขอบสนามก็ว่าอย่างเงี้ยครับ แต่ถ่ายแต่พ่อถ่ายที่ถ่ายข้างหู <laughs> อ้าวอ้าวโดนล้มครับ
เฮ้ยพ่อ เฮ้ยพี่ไผ่เอาให้ได้
โดนล้มครับโดนล้มครับโอ้ยิงรัวครับยิงรัวครับสอยรัวรัวครับ <laughs> มังกรบอกว่าเออไม่น่าคลานไปเลย <laughs> ตำรวจบอกว่า ขอเชิงตึงๆนะเขาว่าอย่างเงี้ยครับ ขอเชิงตึงๆ เขาบอกว่าถ้าเขาชนะน้องมังกรได้เขาจะดังเลยเขาว่างี้ เขาจะดังระดับระดับดังตังอ่ะระดับดังตังอ่ะ
แต่ถ้าเขาแพ้อะ
ถ้าแพ้เขาก็ได้ออกช่องไง ถ้าแพ้เขาจะได้ออกช่องไงของจริงครับของจริงครับสองต่อศูนย์ครับของจริงครับ <laughs> เอาครับมาชมกันต่อครับตอนนี้นำแล้วครับสามต่อเอ้ยสองต่อศูนย์ครับ พ่อไปพูดว่าสามต่อศูนย์
สามสามต่อศูนย์ ก็ติดคำว่าสามต่อศูนย์
เพิ่งแข่งแค่สองเกมเองไปบอกว่านำแล้วสามต่อศูนย์เดี๋ยวเขาต้องบอกว่าเออกรรมการโกงเขาว่าอย่างเงี้ย
แปดแปดต่อศูนย์เอ้ย
อ้าวมัวแต่ฝอยครับ <laughs> โดนสอยจากด้านหลัง <laughs> เออก็มัวแต่ฝอยโดนสอยจากด้านหลัง <laughs>
แต่พี่คือพี่ไผ่กับพี่ตะวันดังแล้วเด้อ
เอออันนี้ท่าอะไรเนี่ยนนท์
มันสามร้อยเก้าเก้าบาท
คือเขาเรียกว่าท่าเออ
ไออาดูเค
เรียกว่าท่าขุดขุดไส้เดือนใช่ไหมใช่ไหม
มันคือถ้าอาดูเคอะ
เอาตั้งมือถือโทรศัพท์พ่อที่พ่อได้ถ่ายถูกเออ อ้าวล้มครับล้มไปแล้วครับ ล้มไปแล้วครับ ฟังใครล้มเนี่ย
อ๋อพี่ไผ่อัลบอง
พี่ไปเฮ้ยเหลือพี่ไปคนเดียวใช่ไหม
อืม
<laughs> โดนล้มครับโดนล้มแล้วครับโอ้เหลือคนเดียวครับ โอ้โดนลุมครับโดนลุมครับของจริงครับ
อืม หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนะครับ เอาก่อนพักเรื่องกินก่อนเอ้ยกินอะไรตั้งนาน เอาครับมาชมกันต่อครับ มันบอกว่าขอสอยจากด้านหลังระวังนี้ โอ้ ไอ้อันนี้ไอวอลสีแดงเหมือนกันเลยนะ คนหนึ่งคนหนึ่งไอวอลเสืออีกคนหนึ่งไอวอลมังกรใช่ไหม
เอาตายหมด
อ้าวตายหมก บอกแล้วอย่าเข้าไปหมกมันอันตราย
<laughs>
เอามาชมกันต่อครับตอนนี้นำไปแล้วสามต่อศูนย์นะครับ ตอนนี้นำไปแล้วครับสามต่อศูนย์นะครับของจริงนะครับของจริงนะครับ ไม่ได้โม้นะครับไม่ได้โม้นะครับไม่ใช่ข่าวลือทั้งนั้นนะครับสามต่อศูนย์ครับ โอ้น้องมังกรทองบุรีรัมย์บอกว่า กินไปเล่นไปจะโดนพ่อตีหรือเปล่าเนี่ย อันนี้คุณพ่อถ่ายแบบขอบสนามเลยนะครับ ถ่ายเห็นหูเลยโอ้ยเห็นนิ้วเลยนะครับเนี่ย เห็นนิ้วครับดู skill มือครับ สำหรับคนเล่นเกมใหม่ๆก็มาดูได้ครับ skill มือครับโอ้ย โดนล้มเลยมังกรยิงล้มเลยเมื่อกี้
ไม่ใช่เขาพี่ไผ่เออไม่ใช่พี่พี่ตะวันเนี่ย
พี่วันยิงล้ม
รัด
บอกเขาให้เขาเล่นระเบิดได้ไหม คืออยากเห็นน้องมังกรกระจายอะกระเด็น <laughs> เออกระเด็นทั้งสามคนเลยน่ะ
มาสามคนเลย คือมากเลย
คือวิ่งวิ่งไประเบิดมาปั๊บกระเด็นกระจายอะ
ขี้โกงขี้โกงมากๆเลย ผู้เล่นระเบิดคือขี้โกงมากๆเลยในเกม
แล้วเขาจะสร้างระเบิดมาทำไม
เขาขี้โกงไปหมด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 
ไหนล่ะอีกคนหนึ่งอยู่ไหนโอ้
หมด
โอ้ยไล่ยิงกันแบบไม่ให้กันแบบหายใจเลย อ้าวโดนอะไรเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวโดนหมอกตายพี่ไผ่ยิงให้ได้พี่ตะวัน
อ้า
นั่นไงตายอยู่ดี
หมอบอกว่า บอกว่าไม่หนีใช่ไหมนั้นเดสมอเร่
พี่ไผ่พี่ไผ่พี่ตะวันดักเลย ดักเลย
โอ้มีนะ <laughs> ด้วย
ให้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 พี่ไผ่ไปด้วย
ต้องช่วยเรายิงเลยชนะอยู่แล้ว
พี่ไผ่ เดี๋ยวพี่ไผ่ยิงตาย
ของจริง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 
เอาพี่โดนพี่โดนพี่ตะ
มามาชมกันต่อครับตอนนี้นำแล้วสี่ต่อศูนย์นะครับ
วัน แรก ไป
ตอนนี้นำไปแล้วนะครับสี่ต่อศูนย์นะครับ ตอนนี้นำไปแล้วครับสี่ต่อศูนย์นะครับนี่คือของจริงนะครับนี่คือของจริง อภิภัยสุดหล่อนะครับ กับพี่ตะวันหล่อเท่
เฮ้ยพี่อย่าบัง
<laughs> แล้วตั้งฉายาให้ครับ ไอ้เจ้ากระโดดไปครับกระโดดไป กระโดดไป เดี๋ยวกระโดดกันไกล หืม น้องมังกรรัวเลยครับรัว ดูครับ มังกรในวิ่งชนเลยนะมังกร
ลายลุยอยู่เลย
เล่นแบบสไตล์บัวขาวอะลุย วิ่งหา แล้วก็เดสมอเร่ เอาเอา เอาคลานชนกันครับคลานชนกันครับ ต่างคนต่างคลานครับเอาคลานคลานคลาน คลานครับคลานครับ อ่านอ่าน
น่ะ สี่ต่อหนึ่ง
สี่ต่อหนึ่งครับโอ้ของจริงของจริงของจริงอ่า โอ้โหตัวนี้เขาตีไข่แตกครับ คือทางนู้นก็ตีไข่แตกครับสี่ต่อหนึ่งครับ เขาบอกว่า ก็ไม่ตึงเท่าไหร่นะเขาว่างี้ครับ ผมกองว่าเออขอ ขอกินขนมก่อนละกัน ใครเล่นก็เล่นไปเกาตูดกินขนมละกันเออ น้องมังกรก็เล่นแต่เกมโรบอก
อ้าวอ้าวอ้าวไม่ถูกนะเดี๋ยวต่อยปากแตกเลยนะ
เอามาครับอ้วกกระโดดไวมากเมื่อกี้ เมื่อกี้เขาก็กระโดดไกลนะ เมื่อกี้เขาเขากระโดดไกลเลยนะเมื่อกี้ เมื่อกี้กระโดดแบบอู้ โอ้โหแบบไม่ให้พักเลยอ่ะ โอ้ คือไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับดูกันเอาครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับดูเอาครับ พ่อก็ดูไม่ค่อยเป็นครับแต่คนเยอะนี่ดูไม่เป็นนะครับ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป หลงผิดคิดภาคภูมิใจ ที่เดินมาถึงวันนี้เฮ้ย อ้าว
พี่ไผ่ลงมาช่วยหน่อยพี่ไผ่
เออไม่ต้องช่วยหรอก เออคนเดียวเอง ยิงรถ
เดี๋ยวต่อยปากแตกเลยนะของจริงเลย
อ่า
พูดมากปากแตก
แลมโบ้เลยจมจานพ่อเลยของจริงของจริงของจริงเอาแล้วครับมาชมกันต่อครับ นำแล้วห้าต่อหนึ่งครับตอนนี้มีคนมาเดิมพัน มาท้าครับ ว่าแข่งสองสองถ้าชนะผมได้เอาไปหนึ่งพันเพชร พอว่า
ไม่แบ่งแบ่งแบ่งคนละประมาณหนึ่งร้อยมั้ง
พอว่าโอนให้ก่อนได้ไหมคือหลายคนแล้วที่แพ้แล้วก็หนี แพ้ปั๊บบล็อกหนีเลยอ่ะโอ้ ทำบาปกันเกิน เอามาชมกันต่อครับตอนนี้นำมาแล้วห้าต่อหนึ่งนะครับ
ใครก็ได้มากับผมคนหนึ่ง
โอ้นี่คือของจริงครับนี่คือของจริงครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับพี่ไผ่สุดหล่อนะครับแล้วก็พี่ตะวันหล่อเท่ เออ ของจริงของจริงของจริง โอ้ใครยิงใครครับดูเอาครับโอ้ตั้งค่าด้วยครับ
โอ้ตาย
อ้าวเขาให้มาเล่นยิงครับเขาไม่ให้มาแข่งตั้งค่านะครับ โอ้ โอ้ เอามือก่อนครับมือก่อนครับเอาตั้งตั้งโทรศัพท์ไปดีครับตั้งโทรศัพท์ไปดีครับ
อืม
ตั้งจอตั้งตั้งนะครับ เอาครับมาชมกันครับโอ้
อืม
แต่ทางนู้นกระโดดไวมากเลยนะ เขากระโดดไวอ่ะ โดดไววิ่งไวแบบ น้องมังกรกระโดดช้าช้าวิ่งซ่าซ่า เขาคือกระโดดไวเลย วิ่งแบบฟุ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 บ ฟุบฟุบคล้ายเดอะเฟดอ่ะ
เขาเล่นด้วยคอม
เหมือนเดอะเฟดมากเลยของจริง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  เอามาชมกันต่อนะครับตอนนี้นำแล้วหกต่อหนึ่งครับ ไม่ใช่ข่าวลือครับนำแล้วหกต่อหนึ่งครับของจริงครับของจริงครับ ของจริงครับผมโอ้ น้องมังกรทองบุรีรัมย์
ราชาพีโฟย
น้องมังกรทองบุรีรัมย์
อ่ะพี่ติดผมอ่ะ
น้องมังกรทองบุรีรัมย์ราชาฟีฟายราชาฟีฟายของจริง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 
ทำบาปผมเกินแกล้งผมอ่ะ ทำบาปผมเกิน
เอาครับมาชมกันต่อครับนำแล้วหกต่อหนึ่งนะครับผมน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับพี่ไผ่สุดหล่อแล้วก็พี่ตะวันลอตเต้นะครับโอ้โห ของจริงครับของจริงของจริงครับ สายเหนียวครับสายเหนียวครับลูกศิษย์อาจารย์เข้มโอ้ย ลูกศิษย์หลวงปู่เข้มครับโอ้โห
ลูกศิษย์
ก้าวแรกไม่เป็นไรครับก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้จีวรครับ
ไม่ใช่ก้าวต่อไปฮะเริ่มแล้วฮะเริ่มมีอาการแล้ว ก้าวก้าวที่สามครับขึ้นเมนละ
<laughs>
พอก้าวที่สี่ครับสูตรอภิธรรมเจ็ดคืนนะฮะ
อ้าวอภิธรรมขึ้นเมนจากสวดอภิธรรมทำไม โอ้ย ดูเอาครับจะใครยิงใครครับพ่อน่ะดูไม่เป็นเยอะเกิน
แม่
วุ่นวายชุลมุนวุ่นวาย
ทำบาปผมเยอะเกินไปแล้ว
หนังเหนียวครับใส่ตะกรุดอาจารย์คง ลูกศิษย์หลวงปู่เข้ม ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไป
ก้าวต่อไปไฟไหม้จีวรของจริง
ชนะ ไม่ก้าวต่อไปชนะเสย เลยเนาะ
โอ้โหหลับแล้วครับ เขาเรียกว่า นอนเล่นครับ หลับอย่างชนะของจริง ของจริงของจริงของจริง
นี่ดูเก้าอี้ ซื้อมาแล้วก็คอมอยู่ตรงนู้น มีคอมกับเก้าอี้นะ
โอเคครับกดไลค์เลย อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดปักแชร์ให้ด้วยกันด้วยนะครับ
ใคร
ในช่อง YouTube ครับเป็นน้ำใจให้กันนะครับ นะครับอ๋อเป็นให้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณมากมายครับขอบคุณมากมายนะครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับราชาฟีไฟครับ ขอบคุณในน้ำใจทุกคนนะครับขอบคุณในน้ำใจทุกคนครับ ที่ให้กำลังใจน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับ